เคยได้ยินคำว่าระบบเบรก ABS ไหมครับABS ย่อมาจากอะไร และมันสำคัญยังไงนะครับทำไมรถทุกคันต้องมีนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้กันนะครับผม ระบบเบรก ABS นะครับย่อมาจาก Anti Lock Brake System นะครับผมรถสมัยใหม่ทุกคันมีหมดแล้วนะครับระบบเบรกนี้นะฮะแล้วมันสำคัญยังไงทำไมถึงต้องมีนะครับผมมันช่วยยังไงนะครับก็คือระบบนี้นะครับจะช่วยเรื่องของการเบรกรถยนต์นะครับทำให้เวลาเราเบรกกระทันหันเบรกกระชั้นชิดต่างๆ หรือว่าเจอน้ำเจอแอ่งต่างๆเนี่ยเวลาเราเบรกปุ๊บเนี่ย ล้อรถนะครับมันจะไม่ล็อกนะครับถ้าล็อกปุ๊บเนี่ยเวลาเบรกใช่ไหมรถมันมีโอกาสหมุน สมมติว่าเราวิ่งความเร็วมาปุ๊บล้อดันหยุดปุ๊บเนี่ยครับรถมันจะหมุนทันทีเลยเนี่ยคือระบบ ABS ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้ามีระบบ ABS นะครับมันก็จะให้ล้อยังเคลื่อนตัวได้นะครับแล้วก็รถยังเบรกได้อยู่นะทำให้ล้อที่มันควบคุมด้วยระบบ ABS เนี่ยล้อไม่ล็อกนะครับผมรถสมัยเก่าๆบางคันไม่มีระบบ ABS นะครับส่วนรถสมัยใหม่บางคันนะครับที่มี ABS บางคันที่ไฟหน้าจอขึ้นตัวโชว์ ABS นะครับผมแนะนำว่าให้ไปซ่อมหรือว่าให้จัดการให้มันหายนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะส่งผลเรื่องของการเบรกที่เราจะเบรกกระชั้นชิดถ้าระบบเบรก ABS ไม่ทำงานนะครับทีนี้เวลาเราขับบนท้องถนนก็ค่อนข้างอันตรายเจอฝนเจออะไรช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยนะครับก็ตกทุกวันนะครับระบบเบรกต่างๆดูของเรื่องของผ้าเบรกต่างๆเรื่องของความพร้อมของรถยนต์นะครับเอาให้อยู่หมัดนะครับเวลาเราใช้งานนะครับก็คือสร้างความมั่นใจด้วยแล้วก็สร้างความปลอดภัยกับผู้ขับขี่บนท้องถนนด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของระบบเบรก ABS นะครับผมเราเอาไปใช้กันดูครับ